ดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนเห็นพี่ไม่ยืนตรงนี้ก็รู้ทันทีว่าพี่ติดยา มีกัญชาที่ยำมาบ้างไหมอะ
วายติดยา
กัญชาพี่มีอยู่มากมายมีคนเคยดูดแล้วตายร่างกายเขาเป็นภูมิแพ้
แล้วนี่อะไรพี่จ๋า
อ๋อฟอยเอาไว้ดูดหมาถามหาพ่อมึงไอ้
เฮ้ยห้ามไว้ห้าม
บอกมันด้วย
บอกเรื่องอะไร
ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กชายคาพักกาย
ไหนเด็กชายคา
กูนี่แหละ
ลักษณะกระท่อมโดนฝนเยอะใช่ไหมหน้าเราเนี่ยออกกำลังกายกันดีกว่าพวกเรา
มา
ร่างกายจะได้แข็งแรงครับมาออกกำลังกายทุกคน
เริ่มจากการย่ำเท้า
เฮ้ย สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็นไหมเรามีแดนเซอร์ด้วย เห็นอย่างนี้นะครับลูกครึ่งนะฮะ
ลูกครึ่งอะไร
ไม่ใช่แดนเซอร์กะโหลกกะลาฮะ
อ่ะฮะ
นี่ครับลูกครึ่งจีนครับชื่อน้องเมย์ฮะ
ให้จีนจริงเหรอ
ร้องได้ยิ้มไหม ดัดฟันด้วยใส่เหล็กดัด ผมจะบอกผู้ชายนะว่าผู้หญิงดัดฟันใส่เหล็กดัด อย่าไปยุ่ง
ทำไมยุ่งไม่ได้
มันถลอก
ลูกครึ่งจีนจริงเปล่า
ลูกครึ่งจีนจะฟังเพลงจีนไหม
ก็ได้
ร้องเพลงจีนโชว์
น้องเคยเห็นสร้างเป้าสร้างตัวใหญ่ไม่เบา มีจมูกยาวๆที่เขาเรียกว่างวง ไอที่อยู่ใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา ฮ่าฮ่า <laughs> ฮ่าวะ
อีบ้าชอบมุกตัวเอง อันนี้ลูกครึ่งจีน
แล้วคนนู้น
ลูกครึ่งญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเฮียอะไรจะมาเขียวปืออย่างนี้
มาเกิดตอนกลางคืน
จริงหรือเปล่า
น้องแก้วร้องเพลงญี่ปุ่นโชว์ลูก
ฮิโตนมโตฮิโตโต ฮิโตนมโตฮิโตโตฮิโตนมโตฮิโตโตนมโตโตฮินมโตฮิโตนมโต
ชิบหายให้ร้องเพลงแม่งมาโปรโมทสินค้า
มาออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องชายคาทุกคน เจอกันดิฉันได้หน้าโลตัส
ให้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  คนละอัน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีทุกคน วันนี้ เราจะเอาท่าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มาเป็นท่าออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายนั้น จะทำให้ไม่เป็นโรค หน้ามืดตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดมีกรดมีตดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวดมีประหลวดในลำไส้เวลาหายใจละเหม็นเหม็นเช้าเย็นวิงเวียนอาเจียนอยู่เป็นประจำไม่หนำซ้ำมีแผลขี้ระแคแต่ศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออก โอ้โหไอ้เหี้ยร้อยกว่าโลก
แล้วทำไงอ่ะ
ออกกำลังกาย
โอเค
เริ่มจากท่าแรกคือท่าโบกแท็กซี่ ขอให้ทุกคนยื่นมือซ้ายออกมา ใครไม่ยื่นขอให้ผัวมีเมียน้อย ผู้ชายคนไหนไม่ยื่นขอให้ไข่ย้อยโดนงูกัดในโถขี้ แหมกลัวไม่มีผัวกันนะพวกเธอ ถ้าพร้อมแล้วไป โบกโบกโบกสะบัดแข้งโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ราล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 า ดีมากทุกคน ถือว่าน้องทำตามพี่เดี๋ยวโต๊ะน้องไม่ต้องจ่าย
บอลจ่ายให้
รวมกับโต๊ะนี้เลย ท่าต่อไป คือท่ารีดผ้า จับเตารีดมือซ้ายจับเตารีดแล้วมาไว้ที่หว่างขา ถ้าพร้อมแล้ว ไม่เท่ากันซะแล้ว นี่ทำอะไรอะ
จับเตารีด
แม่แม่กำสั้นแน่นเชียว รีดผ้าบ่อยไหม
บ่อยมากค่ะ
ไหนรีดให้ดูดิ เออ เดี๋ยวก็ผูกพายเข้าตูเลยอีบ้า เอ๊ะ นี่ทำอะไรอะ
จับเตารีดค่ะ
รีดผ้าบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
ไหนรีดพี่ดูดิ แม่แม่กลัวล้มมีค้ำด้วย ถ้าพร้อมแล้ว ปะอะ นี่ทำอะไรอ่ะ
จับเตารีด
นี่รุ่นไหนมานิดนึง
รุ่นใหม่ไอน้ำ
แล้วน้ำเยอะไหม
อันนี้ก็แล้วแต่เนื้อผ้า
ถ้าเนื้อผ้าอย่างนี้เป็นไง
โอ้โหกูรีดทั้งคืน
แล้วถ้าอีเขียวเนี่ย
อีนี่ไม่ต้องรีดซักแล้วใส่ได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไป บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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 ดีมากทุกคน
ต่อไป เป็นท่า กังนำสไตล์
โอ้
ให้ทุกคน กำมือสองข้างแล้วมาไขว้กัน จากนั้นเต้นท่าควบม้าถ้าพร้อมแล้วไป โอ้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 ปะกังน้ำตายโอ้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 ปะกังน้ำตายโอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ปะพ่อมึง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 ตาย
พ่อมึงที่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวขี้พุ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยกระแทกไปยั้งเลย
เอาไปตบเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินหรือไงเต็มสองรูหู
ได้ยินอะไร
โอปะพ่อมึงตาย
จะบ้าเหรอบอลเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดยังไงอะ
เขาร้องเพลงภาษาเกาหลีนี้ร้องไวอาจจะฟังเพี้ยนไป
มีช้ามีเร็ว
ถูกต้อง
ขอฟังอีกรอบ
ร้องให้เขาฟังใหม่แบบช้า
โอปะกังน้ำสไตล์
ๆเอาไว
โอปะพ่องตาย
ๆไว
โอปะพ่องตาย
แม่มึงสิ
ๆนี่คุณด่าเขาเนี่ย
ผมด่าตอนไหน
เมื่อกี้ได้ยินเลยแม่มึงสิ
ว้ายผมบอกแม่ชอบกินเป๊ปซี่ หูฝาดไปเฮีย บ้าแล้ว
ร้องได้เหรอ
จัดมา
ร้องด้วยการเริ่มจากช้า
โอปะกังน้ำสไตล์
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
ๆไว
โอปะพ่องตาย
แม่มึงซี่
ๆไวไว
โอปะพ่องตาย
แม่มึงซี่
ไวไว
โอปะพ่องตาย
แม่มึงซี่
ไวไว
พ่องตาย
แม่มึงซี่
พ่อมึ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 งตาย
แม่มึงซี่
แม่มึงสิ นี่กูเคลียร์ให้
และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วฟอสซิลสยิวกิ้ว ผมมีรักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็เดาคุณได้ทั้งคืน Yes แน่นอน Hey
ผมไปสยามผมไปเจอคนสวยเธอเป็นอาหมวยมากับเสื้อสายเดียว
ฟอสซิลสยิวกิ้ว
คนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเข้าไปขอเบอร์สวัสดีครับผมยังโสดนะครับคุณชื่ออะไรครับคุณยังโสดใช่ไหมผมมันไม่หล่อไม่รวยเหมือนใครแต่ผมมีใจพร้อมจะยกให้คุณเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้แต่จะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาเพราะว่าคืนนี้เปิดอกยาวๆคุยกันให้ถึงเช้าคุยกันให้ถึงใจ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 เออ
เยินแน่นอนคนนี้เยินแน่นอน
เย็นแน่นอนคนนี้ฟันเย็นแน่นอน
เยินแน่นอนเพราะคนนี้ฟันงอนเยินแน่นอนคนนี้เยินเยินเยิน
เหยินพ่อไอ้สัตว์ หน้าตาออกดีบอกฟันเหยินมึงบ้าเปล่า
อะไรอ่ะ
เขาร้องอย่างนี้ที่ไหนล่ะ
เอ้าแล้วเขาร้องไงเย็ดแน่นอนเนี่ย
เย็ดแน่นอนคืนนี้ต้องเย็ดแน่นอนเย็ดแน่นอนคืนนี้ต้องเย็ดแน่นอนเย็ดแบบหมูเย็ดแบบหมาเย็ดแบบไก่เย็ดท่าแปลกๆเย็ดท่าทิกแท็ก นี่ร้องแบบนี้
ไปฟังที่ไหนมา
บลูทูธ
ที่ไหนนะ
ในบลูทูธ
เขาเรียก YouTube ลุงครับที่นี่ครับมีแต่วัยรุ่นฮะเสียงเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นรู้จักไหมเคยเข้าไปสวนประสาทบ้างไหม
ลำมนูน ชอบมากลำมนูน
รู้จักลาบานูน
รู้จักครับ
สภาพเราน่าเป็นลามานาดมากนะ
รู้จักครับ
ลาบานูนดังเพลงอะไร
เชือกวิเศษ
เฮ้ย ไม่ได้แก่ธรรมดา
โกแก่
ว้ายมันแค่สองเม็ด
มันทั้งลัง
ร้องได้ไหมเชือกวิเศษ
ได้
งั้นร้องโชว์พี่อ้อเลย
ฉันไม่ใช่เชือกวิเศษ จะเอามาลากรถให้เธอ เป็นเชือกเบลอ
เอ๊ะ นี่น้ำน้ำรั่วปะเนี่ย บ้าหรือเปล่ามันเชือกเบลอถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายเลยครับ ถ่ายเลยครับ เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเห็นเขา
อ้าวกูจะไปเมืองนอกเหรอ
ฮะ
จะไปนอกเหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นผู้หญิงมีรอยสักด้วย
โอ้
น้องสักป่ะสักอะไรคะ สักทั้งโต๊ะ ผู้หญิงเนี่ยสังเกตให้ดีนะบางคนนี่สักหนุมานเชิญธงมั่ง
โอ้โห
มหาอุดมั่ง
ว้าว
มันดูน่ากลัวห้าแถวอย่างนี้
เหรอ
และสังเกตผู้หญิงนะฮะผู้หญิงส่วนมากชอบสักรูปผีเสื้อ
สักตรงไหน
สักที่หน้าท้อง
ทำไมถึงสักหน้าท้อง
มันใกล้รังเข้ารังง่ายอะ ปั๊บปั๊บเก็บเวฟ เด็ดปีก
บอลบอล
ครับผม
ผู้หญิงสักผีเสื้อตรงไหน
ตรงหน้าท้อง
ตรงหน้าท้อง
เออ
เมื่อกี้เจอกระเทยอยู่คน
ทำไมอ่ะ
สักปลาไหลกลางหลังเลย
เฮ้ยทำไมสักปลาไหลกลางหลัง
มันใกล้รูรูมอยู่นี่
พรุ่งนี้กูสักบ้าง
จะสักอะไร
กูจะสักลิงไว้ตรงนี้
เอ้าทำไมสักลิงไว้ตรงนี้อ่ะ
ก็กล้วยมันอยู่นี่อ่ะ ทั้งป่ากินไม่หมด
โอ้ยพ่อใหญ่โต เอางี้ดีกว่าอยากฟังเพลงอะไรขอมาเลยเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ร้องได้ใช่ไหม
อ่ะทุกเพลง
คัลเลอร์พีท
อะไรนะ
คัลเลอร์พีท
Color Peace
เออ
เพลงอะไร
ขัดใจ
โอ้ยเธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
เยี่ยม เออ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
นี่แหละนี่แหละ
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยว
ใช่ใช่ เฮีย ร้องเลยแล้วจะจบอยู่แล้ว
อยากฟังใช่ไหม
อยากฟัง
ดนตรีมา Color Peace ขัดใจ
อ่ะเดี๋ยวผมร้องให้ฟังครับก้องห้วยไร่ใสว่าสิบ่ทิมกัน
อะไรมึงอะไรมึงอะไร
เพลงไง
มึงอะไร
ก็จะร้องเพลง
ก็คุณร้องไปแล้วผมร้องบ้างดิ
ก็ผมจะร้องอีกเมื่อกี้เขามาขออ่ะ
ไม่เกี่ยวให้ผมร้องก่อนผมจะร้องอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมจะร้องให้เฮียนี่เขาฟัง
ให้พี่เสียเขาฟัง
เออให้พี่เสียเขาฟัง
ผมก็จะร้อง
ไม่เกี่ยวผมจะร้อง
ผมร้องเลย
ผมจะร้องขัดใจดนตรีมาเลย
เฮ้ยคุณร้องเพลงอะไร
ขัดใจ
และคุณ
ก้องห้วยไร่ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
เอางี้ร้องด้วยกันเลย
อะไรนะ
ร้องด้วยกัน
แล้วมันจะฟังรู้เรื่องเหรอเธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ว่าบ้าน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 บอกเดี๋ยวจะแล้วจะไม่อยากขัดใจตัวเองเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
หักกันมาแต่โดนแล้วบอกไม่มีแวว
ผัดกันร้องเนี่ยผัดกันร้องคนละท่อน
คนละท่อน
เพลงใครเพลงมันคุณก็ร้องเพลงคุณคุณก็ร้องเพลงของคุณไปแล้วแต่แขกเขาจะเชียร์เพลงไหน
แล้วดนตรีอ่ะ
ดนตรีขึ้นมาเพลงหนึ่ง
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
อยากจะสร้างสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
สิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่า
แล้วก็ส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบาสิว่าเฮาไปกันบ่ได้
แม่งสู้แม่งสู้ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
ให้มันชอบเธอ
ใส่ว่าสิมีกันและกัน
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ใส่ว่าสิบ่ขัดใจ
อะไร มายุ่งอะไรเพลงผมฮะมายุ่งอะไรฮะ
ไม่น่าขอให้มีปัญหาเลย
ไม่ร้องแล้ว
โอ้ยไม่ร้องจะฟังให้ฉันชอบ
อยากจะฟังใช่ไหม
อยากฟัง
ขัดใจ
เออ
เดี๋ยวให้น้องชายร้องให้ฟัง
มามา
น้องชายครับ ฝากไว้ด้วยครับน้องชายครับ ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย ไม่ใช่มึงหลบไปเลย น้องชาย
น้องแท้ๆป่ะ
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
แม่มึงนี่ผัวเยอะนะ
เฮ้ย ยอมทำไมอ่ะเขาว่าแม่เรา
มึงไม่ใช่ญาติกู หลบไปเลย ขัดใจคัลเลอร์พีซ
ชอบมาก
จัดมา
นาแกก็เป็นโรคหัวใจแถมเป็นเบาหวานและยังมีความดัน รีบมาถ่ายรูปกันแกคงอยู่ได้ไม่ยาวนาน อยากหยุดเบาหวานเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่แกนั่งวัดน้ำตาลหมอก็ส่งสัญญาณจองวัดได้เลย แต่แล้วนาแกก็หยุดหายใจในพริบตา
ชูวับชูวับ
ลูกและเมียก็เดินเข้ามาคุณหมอบอกว่านาจากไป ก็อยากให้นาไปสบาย
กูยังไม่ตายเลยไอ้สัตว์ คัลเลอร์เฮียเลยตายทั้งเพลงเลย
ทำไมปากคอร้อนร้ายอย่างนี้นะอาคม
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเพลง
แล้วจะฟังอะไร
twenty five
อะไรนะ
twenty five
โอ้ยรู้จัก Twenty Five
รู้จัก
นักร้องนำชื่ออะไร
แหลม
แหลมไหน
แหลมฉบัง
แหลม Twenty Five
ชอบมาก
เพลงอะไร
ไม่เคย
ไม่เคย
เออ
น้องชาย
ไอ้ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ไม่มีตายรับประกันไม่มีตาย
เมื่อกี้ตายทั้งเพลงเลยนะ
รับประกัน
เออ
ไม่เคย
ได้ได้
จัดมา
นาไม่เคยรู้ฟันที่ยื่นมานั้นมันเหยินแค่ไหน นาไม่เคยรู้ฟันที่ยื่นมานั้นมันเหยินเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าฟันที่ยื่นออกมาเหมือนอะไร ดูดีดีก็พอจะรู้ว่าเหมือนบางคนรถมอเตอร์ไซค์ ทำไม เยินได้เยินดี นาลองนึกถึงตอนที่คลอดมาฟันนาเหยินใช่ไหม นาลองนึกถึงตอนที่คลอดมาฟันนาเกี่ยวอะไร
เกี่ยวหีแม่มึงไง ไอสัตว์ไม่ต้องเยี่ยวกันเลย เดี๋ยวดึงให้ฉีก
บลูเบอรี่มาไหมครับบลูเบอรี่ ชิมิชิมิ จัดมาบลูเบอรี่ชิมิชิมิ เฮ้ ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจ
ให้ไวให้ไว
จะเก็บไปพิจารณา ที่เธอต้องเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไร
ชิมิชิมิมานั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดิดูดิ
มันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิง
ทำเป็นมาทักมาทายพอเสี้ยนทีไรก็มาเลยมานั่งทำเฉยแต่ข้างล่างแข็งเป็นหลับ เอามือฉันไปลูบคำเอามือฉันไปลูบหำบอกอยากตำหอยสักทีจะได้ไหม เธอบอกว่าตำไม่ได้หอยไม่สบายเป็นเมนรู้ไหมฉันบอกว่าไม่เป็นไรอาบน้ำก็ได้เปิดฝักบัวใส่เธอบอกอย่ามาจังไรเมนมาใหม่ๆถอยไปถอยไปถ้าหากว่าทนไม่ไหวหรือทนไม่ได้ชักเองเลยไปเฮ้เฮ้เฮ้
น้องชาย
ร้องอะไรอะร้องอะไร
ก็ร้องเพลง
บลูเบอรี่เข้ามาสามคนเขาร้องชิมิชิมิ
แต่นี่มาสองคน
แล้วไง
จิ้มปีจิ้มปี
อย่าทะลึ่งหลบไปเลย
อะไรวะ
ทะลึ่งตึงตัง เปลี่ยนเพลง
เพลงอะไร
ทอจิก โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ
เป็นห่วงและรู้นะแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแรงไม่ตก
ที่เป็นนกเป็นไก่จะตามไปถึงไหน
ธุระเสร็จไวจะรีบกลับ
โทรทีทีโทรแบบนี้เขาเรียกโทรจิก โทรยิกยิกโทรยิกยิกโทรแล้วโทรอีก
ไปไหนก็ไม่สะดวกวันวันไม่ได้กระดิกเธอก็ไม่เคยกระดากเป็นเอามากขึ้นเข้ากระดูก
นอนเคลียร์อยู่นั่นแหละเคลียร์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 อยู่นั่นแหละมันแสบนะรู้ไหมฉันไม่ใช่นกใช่ไก่ตอนเอาก็ไม่เก่งของเธอก็ไม่ใหญ่ใช้ลิ้นก็ไม่ได้ทำฉันเลอะเทอะไปหมด เอาทีทีเอาแบบนี้เขาเรียกตะกา เลียเปอะฟ้าเลียเปอะฟ้ามันไม่สนุกของฉันไม่ใช่กระดาษตรงนั้นมันมีกระดูกกระแทกมันดัง กุ๊กกุ๊กไม่สนุกแถมเจ็บกระดูก ว้าว
ว้าวอะไร
น้องชาย
ผมบอกแล้วไงไม่ต้องยุ่งไงฮะ จังไรมีใครก็ชอบไหมเนี่ยฮะจังไรจังเลย
โอ้โหทั้งร้านเลยเนี่ย เอาอีกดู ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดให้กับจังไรเลยครับ
เนี่ย ไปกรี๊ดให้มันมันก็ได้ใจทีเนี้ย
อัลบั้มเราจะวางหน้าวัด
หลบไปเลย น้องจ้ามาไหมคะน้องจ้า เห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟ้าเทียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
กัญชาอยู่ในตู้ม้าอยู่ใต้เตียงไปดูดกันหน้าระเบียงตำรวจกำลังจะมา
อะไร
ฉันมาคนเดียวจ้ะฉันไม่มีพี่น้องจ้ะ
ผมบอกแล้วใช่ไหมไม่ต้องยุ่งอ่ะ
ก็ผมไม่ร้องมั่ง
เข้ามุมไปเลย
อะไรวะ
ชอบใช่ไหมแปลงเพลงนี่ชอบใช่ไหม
เป็นชีวิตจิตใจ
แปลงได้ทุกเพลงไหม
ทุกเพลง
มั่นใจ
กูแปลงเพลงจนไม่มีเวลาแปลงฟันน่ะ
ปอน ขัดใจ